2566 เป็นวันแห่งการสวรรคตครบรอบ 7 ปี ของพระบาทสมเด็จ มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยคณะวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนักผู้ยิ่งใหญ่ โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระมหาเกล้าของกระหม่อม แก่อาณาประชาราษฎร์ พัฒนาของชาติบ้านเมือง เป็นประโยชน์อเนกอนันต์ และยังต้องประจักษ์ ทั้งแก่ปวงชนชาวไทย และเป็นวันแห่งการรำลึก และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ผู้ทรงมีคุณูปการ อันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน การที่เบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลน้อมนำ พระราชดำรัสของพระองค์ท่านพระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
ดูนะครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยครับ
นะครับ ก็เป็นวันที่ดีนะครับวันที่ดี นะ ทุกคนบอกโอ้เช้ามาตื่นครัวเก็บแก้ว นะฮะ และก็ นะครับ สิ่งที่เราทำวันนี้ประชาชนที่อยู่ใกล้นะครับทนมาประมาณ10 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับที่ต้องทนรับขยะตัวนี้ แต่วันนี้ผมจำได้ตั้งแต่ตรงนี้ผมตั้งแต่ผมยังไม่เคยรับตำแหน่งผมก็ใช้รถแมคโครใช้อะไรไปอยู่ตลอดนะครับไปช่วยสมัย
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ1 2 3
1 2 3 4เอากองการเร็วๆครับกองการเร็วๆเคลื่อนทับเคลื่อนทับครับเคลื่อนทับครับ
ให้วางเก็บครับ เต
ขอต้นไม้ให้พี่เขาด้วย ขออนุญาตต้นไม้ให้พี่เขาด้วยครับ
ขออนุญาตนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ท่านนายก ต่ายด้วยนะครับ ทีแรกเราวางแผนกันไว้แค่ฝั่งซ้ายนะครับ
พร้อมครับ
แต่ท่านมาดูด้วยตัวท่านเองเมื่อวานนี้ ท่านให้พัฒนาฝั่งขวา
หนึ่งสองครับ อีกครั้งครับหนึ่งสองสามครับ ให้ถ่ายคลิป
สีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับสองฝากฝั่งนะครับซ้ายขวาด้วยนะครับ ขอบคุณชมรมอสมขอบคุณ ผู้อำนวยการรพสตของวันครั้งหนึ่งในวันที่ 20 นะครับ ถนนสายนะครับเขากระทิงก็จะร่วมกันปลูก ต้นทองอุไรอีกครั้งในวันที่ 20 นะครับ ก็ขออย่างแก้วของเราจะมีแต่ความสวยงามนะครับ จะไม่มีขยะให้เห็นรกสายตาอีกแล้ว
โตรอดไม่เดี้ยง
ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือฝนตกโปรยปลายครับแต่พอถึงเวลางาน ขนาดมีมือเดียวยังเก่งนะครับลักษณะ
สามครับ อีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ